เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมีคลิปเช่นเคยนะฮะและวันนี้เรามาอยู่กับการแนะนำ mod กันอีกเช่นเคยใช่แล้วเราจะมาแนะนำ mod วันนี้นะผมและ mod วันนี้ที่เราจะมาแนะนำก็คือ สี่ mod สุดโหดขึ้นแท่นนะครับผมผมขอ confirm ไว้เลยว่าขึ้นแท่นแน่นอนเพราะว่า mod แต่ละ mod ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามี mod อะไรกันบ้าง mod ที่หนึ่ง Anunnaki Genesis นะครับผมเวอร์ชัน สามจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมได้คะแนนไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด คะแนนและดาวการรีวิวห้าคะแนนนะครับผมห้าดาวเต็มไปเลยใช่แล้ว mod นี้เป็น mod mod หนึ่งเลยครับผมที่ขึ้นแท่นนะครับผมว่าเป็น mod ที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับผมเป็นยอดนิยมเลยซึ่งภายใน mod เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดในระดับหนึ่งเลยนะครับผมมีทั้งสัตว์ประหลาดเทพและ Warden นะครับผมและสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะครับผมเลเวลของไดโนเสาร์แน่นอนนะครับผมขึ้นว่า Anunnaki Genesis นะครับผม ต้องมีเลเวลค่อนข้างที่จะสูงมากครับผม มันมีเลเวลตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสี่ร้อย นะครับผม ห้าร้อย ก็มีนะครับผม ค่อนข้างที่จะโหดเมื่อไดโนเสาร์โหดแล้วถ้าเล่นธรรมดาไปมันก็ยากเขาก็ได้ทำการใส่อุปกรณ์เสริมบางอย่างมาให้ช่วยเล่นได้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็น mod อีก mod หนึ่งเลยที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากในช่วงแรกนะครับผมความดิบเถื่อนของไดโนเสาร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะผมโหดจริงๆนะครับผม ใครสนใจที่จะเล่น mod นี้ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้เลย นะครับผม อุ้ยอุ้ย เจ็บมากนกเวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่ดากอนเวล เรามาต่อกัน mod ที่สองนะครับผม mod ที่สองมีชื่อว่า Extinction Core เป็น mod ที่ค่อนข้างที่จะโหดพอๆกับ Anunnaki Genesis เลยนะครับผมคะแนนรีวิวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คะแนนนะครับผมและมีคะแนนอีกห้าดาวเต็มเลยที่นิยมสำหรับ คนเล่น ARK อย่างพวกเราเลยทีเดียวเชียวใน mod นี้มีไดโนเสาร์มากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์เทพสัตว์อสูรสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรก็ตามนะผมที่ทุกคนสามารถจินตนาการได้มันอยู่ใน mod นี้หมดเลย และยังมีพวกสัตว์เทพที่ค่อนข้างที่จะเทพและโหดมากๆและก็เท่สุดๆนะครับผมมีทั้งมังกรไฟมังกรเขียวมังกรแดงเรียกได้ว่ามาหลากสีหลากแสงเลยนะผมอย่างกระบวนการเรนเจอร์นะซึ่งผมยังไม่เคยเล่น mod นี้นะผมแต่โดยรวมที่ผมเคยดูมานะผมไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนในประเทศเราที่เคยเล่นไปแล้วนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะแบบหล่อเท่เหล่ท่อมากๆเลยนะผมผม confirm เลยใครอยากหาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยผมเล่ามาขนาดนี้ mod นี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาความดิบเถื่อนของไดโนเสาร์ค่อนข้างที่จะโหดและมาพร้อมกับอาวุธที่มากมายนะครับผมพร้อมที่จะต่อกรกับเหล่าเทพทั้งหลาย และมันกำลังรอพวกคุณที่จะเข้าไป fight กับเหล่าเทพทั้งหลายอยู่อย่ารอช้าเปิดเกมแล้วดาวน์โหลดมาเลย Mod ที่สาม Primal Fear เป็น mod ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการ เพราะว่าใน mod นี้มันไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาด แต่มันมีโคตรโคตรสัตว์ประหลาดอยู่ และมีทั้งไดโนเสาร์ที่หลากหลายสีเช่นกัน และหลากหลายความสามารถพร้อมที่จะใส่เดี่ยวกับคุณได้ตลอด ความดิบเถื่อนก็ไม่แพ้สอง mod ที่ผมได้แนะนำมาเลย เกิดมาเนี่ยก็น่าจะโดนกระทืบตายก่อนนะครับผม คะแนนของ mod นี้ไปอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คะแนน และได้ดาวอีก ห้า ดาวนะครับผมเต็มๆไปเลย เป็น mod ที่ค่อนข้างจะนิยม แล้วก็เป็น mod ที่ค่อนข้างจะเล่นยากในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ไม่เชื่อไปลองเล่นได้เลย และนี่เป็นอีก mod หนึ่งนะผมที่ผมยังไม่เคยเล่นนะ ก็กะว่าจะไปเล่นอยู่นะ เห็นว่ามันโหดและเท่แล้วก็อลังการมากๆนะครับ ในเรื่องของสเกลพลังไดโนเสาร์เนี่ย เรามาถึง mod สุดท้ายนะครับผม มีชื่อว่า Anunnaki Reborn นะครับผม เป็นตระกูลของ Anunnaki นั่นเอง ได้รับคะแนนไปทั้งหมด ห้า ดาว และคะแนนรีวิวไป เก้าร้อยสี่สิบสอง คะแนน ซึ่งใน mod นี้เป็น mod ที่ค่อนข้างจะเถื่อนนะครับผม ไม่แพ้สาม mod ที่ผมแนะนำมาเลย ก็มีสัตว์เทพ สัตว์อสูร สัตว์โคตรโหด และ The World Boss นะครับผม mod นี้เป็นอีก mod หนึ่งเลยนะครับผมที่ค่อนข้างจะเล่นยากในช่วงแรกนะครับผม เกิดมานี่ก็เดินกระทืบก่อนเลยนะฮะ และมาความยากก็ต้องมีของให้สักหน่อยนะ คุณอาบอกว่า เออเอาไปเลยของเนี่ยมันเล่นยากใช่ไหมเอาไป ก็ได้ทำการเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆมาให้เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการเล่นนะครับผม ไม่ให้มันยากและดิบเกินไป ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลว่า mod นี้เป็นไงก็สามารถเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะผมเคยอัดไปแล้ว และในเรื่องของสเกลพลัง mod นี้ก็ค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการเลยนะครับผม หลังจากที่ผมเคยได้ลองเล่นมานะครับผม ถ้าใครอยากรู้มากกว่านั้นนอกจากการดูคลิปช่องผมก็หาโหลดเล่นเลยเลยนะ ตอนนี้กำลังลดอยู่ใน Steam นะ แต่ไม่ว่าถ้าลงคลิปนี้มันจะหมดเขตหรือเปล่าหมดโควต้าหรือเปล่าในการลดราคาเกมเนี่ยนะ ก็รีบๆไปซื้อกันหน่อยแล้วกัน
เนี่ย คลิกเดียวไปเลย อือหือ เราก็เจ็บอยู่นะผม โอเคโอเค อุ๊ยเราก็เจ็บนะครับผม อุ๊ย
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการแนะนำ mod ในครั้งนี้นะผมก็เป็นสี่ mod ขึ้นแท่นนะผมที่ผม confirm นะผมแล้วก็คนเล่นก็ confirm ด้วยว่ามันดีจริงนะ ทุก mod เนี่ยที่ผมเอามาก็จะเป็น mod ที่คุณภาพตลอดนะไม่มีการหลอกนะผมว่ามันไม่ใช่ mod คุณภาพนะ ถ้าข้อมูลตกบกพร่องตรงไหน ผมก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าบาง mod เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้เล่นนะผมก็พยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะผมเพื่อมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับผมถ้าคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ชื่นชอบมากๆก็ฝากกดไลค์ด้วยนะและ subscribe ด้วยบ๊ายบาย